เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม MEGA PPM นะครับวันนี้เราก็จะมาสรุปมหากาพย์เกม Battle Cat นะครับผมในโลกหนึ่งนะครับผมโอเคเราไปดูคลิปกันเลย let's go นี่เลยนะครับผมเราเข้ามาแล้วนะครับผมเนื้อเรื่องของเกมนี้นะครับผมก็สรุปง่ายๆก็คือนะแมวมันอยากจะยึดครองโลกนะครับผมตอนนี้เรามากันในด่านแรกแล้วนะครับผมด่านแรกก็คือด่านเกาหลีนะครับผมโอเคเราไปกันเลย let's go ด่านเกาหลีนะครับผมก็จะเป็นด่านเริ่มต้นเกมเลยนะครับผมก็คือแมวบุกมาที่เกาหลีนะเป็นประเทศแรกเลยนะครับผมแล้วก็ที่เกาหลีนั้นจะมีความง่ายมากเลยนะมันโคตร easy เลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรยากไม่นานเนี่ยผมก็สามารถเอาชนะด่านเกาหลีมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมผมก็ไปซื้อแมวนะครับผมนี่เลยไปซื้อแมวนี่ผมจะไปซื้อแมวแท่งนะครับผมนี่เลยนี่เอาตังค์ไปซื้อเลยไอ้เจ้าแมวแท่งนะก็จะเป็นหนึ่งในแมวที่โคตรสำคัญเลยนะครับผมในตาหน้านะครับด่านต่อไปเลยที่เราจะไปบุกนะครับผมนั่นก็คือด่านมองโกเลียนะครับผมโอเคเราไปกันเลย let's go นี่นะครับผมเรามาถึงด่านมองโกเลียแล้วนะครับผมด่านมองโกเลียนะครับผมก็จะมีตัวใหม่มานะครับผมนั่นก็คือตัวงูนะครับผมวิธีการแก้ทางตัวงูนะครับผมเราก็ต้องเสกแมวแท่งออกมานะครับผมตอนนี้นะครับผมกองทัพของผมก็บุกไปถึงฐานศัตรูแล้วนะครับผมตอนนี้ผมกำลังตีฐานศัตรูอยู่นะครับผมตอนนี้นะผมก็สามารถยิงปืนใหญ่ของป้อมได้แล้วนะแต่ว่ามันไม่มีแบบแมวเข้ามาในระยะนะครับผมนี่เลยชนะแล้วด่านต่อไปนะครับผมเราไปบุกจีนกันเลยนะครับผม let's go นี่เลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ที่ด่านจีนแล้วนะครับผมโอ้โหนี่มาเป็นกำแพงเมืองจีนเลยนะด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมด่านนี้ก็เล่นสบายๆนะผมก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมนี่เลยชนะแล้วหลังจากนั้นผมก็มาที่ร้านค้าเพื่อซื้อแมวนะนี่เลยเทพเจ้าแมวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวสำคัญในอนาคตนะที่จะมีบทบาทเยอะมากๆนะครับหลังจากนั้นผมก็มาซื้อตัวขวานเลยนี่เลยผมซื้อตัวขวานไปแล้วแล้วก็ตังที่เหลือก็คงเอาไปอัพอย่างอื่นละมั้งตอนนี้เรามาถึงประเทศไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตีบ้านตัวเองกันนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็ได้เวลามาตบบ้านตัวเองแล้วนะครับผมโอ้โหมาเป็น เจ ดี เลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองมาใช้พลังดูฮาฮีฮาเฮฮาฮานี่ตอนนี้เรามีพลังนี้ฟรีเอามาเลยพลัง summon แมวนี่คำขอ ตอนนี้นะครับผมผมก็มีตังค์เยอะมากเลยนะผมสามารถใช้ตังค์นี้ในการ summon แมวได้นะครับผมอ๋อแล้วผมก็ลืมบอกไปนะในด่านนี้นะครับผมมันก็จะมีตัวคนนะครับผมออกมานะแล้วก็วิธีการแก้ทางตัวคนนะเราจะต้องเอาตัวขวานนะครับผมไปเอาตัวขวานออกมานะครับผมไป แก้ทางตัวคนนะนี่เลยเราบุกมาถึงฐานแล้ว โอ้ไม่นะอยุธยาแตกแล้วหลังจากนั้นผมก็มาอัพแมวนิดหน่อยนะครับผมนี่เลยอัพไปเลยหลังจากนั้นก็ได้เวลาบุกด่านกัมพูชาแล้วนะครับผมนี่เลยเราไปบุกกัมพูชากันมาเป็นกำแพงนครวัดเลยนะครับผมนี่เลยนี่ก็เสกตัวแมวไปเลยด่านนี้ก็สบายๆนะครับผมคนผัดกันลุกผัดกันชนะนะครับผมนี่เลยก็ตอนนี้ศัตรูก็บุกเข้าใกล้ฐานของผมแล้วนะครับผมแต่ผมก็ใช้พลังป้อมยิงของฐานนะในการจัดการแมวมาแล้วเอ้ยไม่ใช่แมวสิมันคือหมาโอ้ยตอนนี้นะครับผมผมก็ชนะกัมพูชามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยชนะมาแล้วด่านต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือด่านฟิลิปปินส์นะครับผมเราจะไปบุกฟิลิปปินส์กันนี่เลยเรามาบุกถึงฟิลิปปินส์แล้วนะครับผมนี่เลยทำฟิลิปปินส์มาเป็นกอกล้วยเลยนะครับผมแต่สุดท้ายนะครับผมผมก็ชนะมาได้นะครับผมนี่เลยชนะด่านฟิลิปปินส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นผมก็มาซื้อแมวดินจานะครับผมแมวดินจาก็จะเป็นตัวสำคัญในอนาคตนะครับผมให้ทุกคนจำมันไว้เลยนะครับหลังจากนั้นผมก็มาซื้อแมวขายาวนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวสำคัญในอนาคตเหมือนกันนะตัวนี้ก็จะมีบทบาทเยอะมากเลยนะในอนาคตแล้วก็หลังจากนั้นผมก็มาอัพนิดหน่อยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมผมก็มาจัดทัพแมวนะครับผมนี่เลยได้เวลาจัดทัพแมวแล้วตอนนี้ผมก็จัดทัพแมวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยใส่ไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วด่านต่อไปนะครับผมญี่ปุ่นนะนี่เลยเราจะไปบุกญี่ปุ่นกันโอ้โหอ้อมมาสักไกลเลยตอนนี้เราก็มาถึงด่านญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่ดีๆก็มีตัวอะไรโผล่มาก็ไม่รู้นะครับผมนี่เลยโอ้โหนี่มันเป็นคือฮิปโปนะครับผมนี่เลยนะวิธีการแก้ทางฮิปโปนะเราจะต้องเอาแมวขายาวออกมานะครับผมมันเป็นวิธีการแก้ทางฮิปโปนะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเก็บไอ้เจ้าปืนฐานไว้นะครับผมพอเวลาที่แบบแมวของคุณนะแตกไปแล้วนะครับผมพอไอ้เจ้าฮิปโปตัวนี้นะบุกมาถึงฐานนะคุณจะได้ใช้อันนี้ยิงนะครับผมแล้วก็ summon ไอ้เจ้าขายาวไปนะ
ตอนนี้นะครับผมผมก็มาเล่นใหม่นะครับผมและนี่เลยนะผมก็สามารถ summon ไอ้เจ้าขายาวออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ทำให้ผมมีตัวแก้ทางแล้วตอนนี้ผมก็ทำการ summon ไอ้เจ้าไอ้เจ้าแมวขายาวนะครับผมมาสองตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็จะเอามาตบฮิปโปกันนะครับตอนนี้ผมก็ตีฮิปโปจนฮิปโปดิสมอเล่นะครับผมและผมก็บุกมาถึงฐานของศัตรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเสียดายแฮะถ้าเป็นแนวของญี่ปุ่นนะก็อาจจะมีแบบศัตรูเป็นลินจาหน่อยแบบเป็นแบบศัตรูเป็นแบบซามูไรอะเออแบบซามูไรตกลงมาจากฟ้าเออผมคิดมากเกินไปแล้วนี่เลยนะครับผมผมก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็สามารถสุ่มกาชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับผม ได้ตัวแมวขายาวนะครับ อันต่อไปก็ได้อะไรไม่รู้นะครับผมแต่เหมือนดราก้อนบอลเลย เอ้ยเอ้ยใจเย็นดิเฮ้ยดราก้อนบอลเป็นสีส้มแล้วก็มีดาวอยู่ข้างในนะเว้ยหลังจากนั้นนะครับผมผมก็มาหมุนเลือกเซตนะนี่ผมเลือกเซตดีกว่าว่าจะเอาเซตอะไรนะ นี่เลยเอาเซตอะไรดีนี่เอาเซตที่สองดีกว่านะครับผมเซตที่หนึ่งมันแบบโลลิมากเกินไปนะครับผมนี่โอ้โหได้เป็นคนป่าอุกะอุกะนะครับอ้อแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมถ้าใครที่ยังไม่รู้นะครับผมนี่เลยผมจะมาบอกสูตรวิธีการปั๊มเงินแบบง่ายๆนะ นี่นะครับผมคุณซื้อตัวใหม่มานะครับผมนี่คุณก็กดมาอ่านเจ้าตัวพวกนี้นะนี่คุณก็จะได้ไอ้เจ้าปลากระป๋องนะครับผมปลาไอ้ไม่ใช่ปลากระป๋องดีมันคืออาหารแมวนะมาห้ากระป๋องนะครับผม นี่เลยก็คุณสามารถใช้วิธีการนี้ในการปั๊มกระป๋องได้นะครับหลังจากนั้นผมก็มาทำ quest ลับนี้เลยนะนี่เลยรับไปนี่ ผมทำ quest สำเร็จแล้วนี่ผมได้กระป๋องปลากระป๋องแมวนะมาห้าสิบแล้วผมจะเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นด่านต่อไปที่เราจะไปบุกนะครับนั่นก็คือด่านออสเตรเลียนะครับผมเราไปกันเลย let's go เรามาถึงด่านเป็นเอ้ยไม่ใช่สิเรามาถึงด่านออสเตรเลียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนแรกก็ดูปกตินะครับผมนี่ง่ายๆนะครับง่ายๆบ้าอะไรวะเนี่ยมันบุกมาถึงฐานแล้วเนี่ย แต่ก็เพราะพลังของเจ้าปืนป้องกันฐานนะครับผมก็ทำให้ผมรอดมาได้นะนี่เลยแล้วผมก็ summon แมวลิงจาขึ้นมาเป็นครั้งแรกแล้วนะครับผมใช่ครั้งแรกก็ไม่รู้นะเออแต่ขอบอกไว้ก่อนว่า summon แมวนินจามานี่เลยนะครับผมนี่ผมก็ตบมาถึงฐานของศัตรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหนี่มันแนวหน้าใกล้แตกแล้วนี่เดี๋ยวผมต้อง summon แมวขึ้นมาเพิ่มตอนนี้นะครับผมแมวขายาวของเราก็ออกโรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกว่าจะบุกมาถึงป้อมของศัตรูนะครับก็ใช้เวลายาวนานมากเลยนะครับผมด่านต่อไปที่เราจะไปบุกกันเลยนะครับผมนั่นก็คือด่านสิงคโปร์นะครับผมเราไปกันเลย let's go นี่เลยนะครับผมเราก็มาถึงกันในด่านสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าป้อมสิงคโปร์จะเป็นอะไรนี่นะผมก็เป็นสิงโตพ่นน้ำนะครับผมนี่เลยนะครับผมนี่ก็ผมก็ summon แมวขึ้นมานะครับผมเพื่อที่จะไปที่ป้อมของสิงคโปร์นะตอนนี้ผมก็ได้บุกมาถึงป้อมของสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยตอนนี้ปืนประจำฐานนะก็พร้อมยิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเก็บไว้ก่อนด่านนี้อาจจะมีตัวอะไรแปลกๆโผล่มาก็ได้อันนี้เป็นเซนส์ของผมในตอนนั้นนี่เลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ตบป้อมสิงคโปร์ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสรุปก็คือป้อมปืนป้อมศัตรูก็ไม่ได้ใช้นะ นี่เลยนะผมก็มีแผนนะว่าผมจะซื้อเจ้าแมวซูโม่นี้นะครับผมแต่ว่าเพื่อนของผมบอกว่าแมวซูโม่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ด่านต่อไปนะครับผมที่เราจะไปบุกกันเลยนะครับนั่นก็คือด่านมาลดีฟนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราจะไปบุกในด่านมาลดีฟกันเลยนะครับผมไปกันเลย let's go เรามากันที่ด่านมาลดีฟแล้วนะครับผมนี่เลยผมก็เตรียมกองทัพของผมนะครับกองทัพแมวนะครับในการเตรียมยึดมาลดีฟนะครั้งนี้มีศัตรูตัวใหม่มาด้วยนะครับนั่นก็คือหมูนะครับผมผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะใช้ตัวอะไรในการจัดการหมูดีนะแต่ก็ อาวุธเดิมนะครับผมนั่นก็คือไอ้เจ้าแมวขายาวนะมันก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะและในตอนนี้นะครับผมผมก็บุกมาถึงฐานของฝั่งศัตรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยตอนนี้ <laughs> เลือดป้อมศัตรูลดรัวๆเลยนะครับผมนี่เลยนะเดี๋ยวอีกไม่ช้านี้ผมก็จะชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะนี่เลยนะครับผมชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เลยนะครับผมอันต่อไปเลยนะนี่นี่เลยผมจะซื้อตัวนี้นะตัววัวนะครับผมให้ทุกคนจำตัวนี้ไว้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวที่โคตรสำคัญเลยนะใช้ยันจบเกมนะครับผมผมบอกไว้ก่อนหลังจากนั้นผมก็เอาแมววัวนะครับผมเข้ามาประจำการเลยนะ และด่านต่อไปนะด่านอินเดียนะครับผมเราไปลุยกันเลย let's go ตอนนี้ผมโคตรหิวเลยโอ้โหนี่ผมเห็นอาหารนี้ผมโคตรหิวเลยผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยด่านอินเดียนะครับผมก็มีฮิปโปโผล่มานะครับผมก็ชนะฮิปโปไปได้อย่างสบายๆนะนี่เลยนะครับผมผมก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมผมก็ไปลุยกันในด่านเนปาลนะครับผมเราไปกันเลย let's go นี่เลยนะครับผมก็ได้เวลา summon ฐานเพื่อรีบชนะด่านนี้แล้วนะครับผมด่านนี้นะครับผมมีหมูโผล่มานะครับผมไม่เป็นไรนะแนวหน้าทนหน่อยไว้เพื่อนนี่เลยตอนนี้นะครับผมไอ้เจ้าแมวขายาวของเราก็มาแล้วตอนนี้ผมมีแมวขายาวสองตัวแล้วนะครับผมนี่เลยก็ไล่ตบไอ้แมวตัวอื่นไปนะทำไมผมพูดผิดบ่อยจังเลยวะเนี่ยจากเป็นหมากลายเป็นแมวจากแมวกลายเป็นหมาอะไรวะเนี่ยผมก็ชนะด่านนี้มาได้อย่างง่ายดายนะครับผมนี่เลยนี่ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราไปด่านต่อไปกันเลยนะหลังจากนั้นได้เวลามาเลือกเซตสุ่มแล้วนะครับผมว่าผมจะเอาอะไรดีนะ นี่เลยเดี๋ยวผมขอตัดสินใจในการเลือกก่อนว่าผมจะเลือกอะไรสรุปนะครับผมผมก็เลือกเซตเดิมนะครับผมนี่เลยเราไปสุ่มกันเลยไปกันนี่มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับผม ไปดูกัน อืม โอ้โหนี่นะโคตรดีเลยนะนี่มันผีช้อนในตำนานนี่ว่า นี่เลยนะแล้วก็มาสุ่มครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่เลยตังค์สิเสียไปสามสิบนะจะได้ไหมครับผมนี่นะครับผมได้แมวมังกร uber super rare นะครับผมนี่ก็จะเป็น uber super rare ตัวแรกที่ผมได้ในเกมนี้นะด่านต่อไปนะครับผมเราจะไปบุกวัยรุ่นดูไบกันนะครับผมนี่เลยเดี๋ยวเราจะไปหาวัยรุ่นดูไบกันนะครับผมด่านนี้ก็โคตรโหดเลยนะก็จะมีไอ้เจ้าเพนกวินออกมานะครับผมออกมารัวๆเลยนะพร้อมที่จะเตะก้านคอคุณนะมันโหดจนผมต้องใช้คำขอเนี่ยเนี่ยเลยนี่ใช้คำขอ ขอทำให้คำขอของข้าเป็นจริง โอ้โหมันยังไม่ตัวตายนะมันยังไม่ตายนะครับผมแต่ตัวอื่นนะเรียกโดนเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยผมต้องป้องกันฐานแล้วนี่โอ้โหเพราะฉะนั้นเอาไปเลยอีกรอบ กว่าจะชนะเนาะ หลังจากนั้นนะครับผมนี่เลยผมก็บุกใกล้มาถึง ป้อมของศัตรูแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับผมผมก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยนี่ชนะแล้ว เราไปด่านต่อไปกันเลย let's go หลังจากนั้นผมก็เอามังกรของผมนะมาประจำการในทีมเลยนะครับผมนี่เลย ด่านต่อไปที่เราจะไปเล่นเลยนะครับผมนั่นก็คือด่านซาอุดิอาระเบียนะครับผมเราไปกันเลย let's go แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับผมนี่เลยเดี๋ยวผมขอมาสุ่มกาชาวันตรุษจีนก่อนนะครับผม โอ้โหโคตรโชคดีเลยนะ ด่านต่อไปนะครับผมด่าน กาน่านะครับผม ด่านกาน่าก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนี่นะครับผมผมไปอัพตัวละครมานะครับผมแล้วผมก็มีอะไรจะบอกนะครับผม หลังจากที่ผมเล่นด่านซาอุเสร็จนะครับผม ผมก็ดันไปเผลอลบไอเกมแมวนี้นะครับผมทำให้ผมก็เลยต้องมานั่งนั่งปั๊มรหัสใหม่เลยนะ ก็เป็นเรื่องที่ลำบากมาก หลังจากนั้นผมก็โดนสแปมนะครับผมนี่เลยมันเอาเพนกวินมาโคตรเยอะเลยเนี่ยโอ้โหไอ้มันโหดเกินไปวะเนี่ย ได้เวลาใช้พลังฟ้าผ่าแล้ว มันก็ตัวแตกไม่กี่ตัวเองนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้อีกรอบ จัดการเลย นี่เลยนะครับผมรอบนี้ เออ นี่ร้อยครับผมตายแล้ว โอ้โห นี่มันมาอีกแล้วเนี่ย สงสัยนี่ นี่เอาอันนี้ออกมาก่อน อันนี้ออกมาช่วยทีมก่อน นี่ไอแมวโจโจ้ก็มาช่วยด้วยแล้ว นี่เลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็บุกมาถึงฐานศัตรูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ในด่านกาน่านะครับผม ด่านกาน่าโคตรโหดเลย ด่านต่อไปนะครับผม ด่านซาฮาน่านะครับผม เราจะไปลุยกันเลย ด่านนี้ก็มีตัวใหม่มานะครับผม นั่นก็คือแกะนะครับผม นี่เลยแกะก็มาใหม่นะครับผม แต่ก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะครับผม ด่านต่อไปนะครับผม ด่านอียิปต์นะครับผม โอ้โห นี่มาเป็นแมวสฟิงค์เลยนะครับผม ด่านนี้นะครับผมแกะมาโคตรเยอะเลยนะครับผม โอ้โห นี่ไม่รู้นะว่าผมจะรอดไหมเนี่ย แต่อย่างน้อยนะครับผมทีมของผมก็มีนักกีฬาโอลิมปิกนะครับผมที่พร้อมกระโดดย่ำกระหม่อมศัตรูนะ นี่เลยย่ำกระหม่อม เออ ผมก็ขอโทษด้วยนะ ถ้ามุกมันเก่าเกินไปนะ ผมก็ชนะด่านอียิปต์มาได้อย่างง่ายดายนะครับผมนี่เลยนี่นะครับผมผมก็ชนะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมด่านต่อไปด่านตุรกีนะครับผมเราจะไปเล่นกัน มาเป็นม้าไม้เมืองทอยเลยนะครับผม ด่านนี้ผมก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมนี่เลยชนะแล้ว ด่านต่อไปนะครับผมด่านรัสเซียนะ เราจะไปลุยเมืองรัสเซียกันนะครับผมเราจะไปดูกันนะครับว่าเขากินวอดก้ากันยังไง ด่านนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมนี่ด่านนี้ก็ผมมีตัวกระโดดย่ำกระหม่อมนะครับผมทำให้มันมี damage โคตรเยอะ แล้วก็มีเจ้าโจโจ้ด้วยนะครับผมนี่เลยโจโจ้กับตัวย่ำกระหม่อมนะมันเป็น ช่างดีเหลือเกิน ด่านต่อไปนะครับผมด่านกรีซนะครับผมนี่เลยจะเราจะไปบุกกรีซกัน ด่านกรีซมีตัวใหม่ออกมานะครับผมนั่นก็คือเจ้าแมวน้ำนะครับผมแมวน้ำตัวสีแดงที่คุณเห็นเมื่อตะกี้นี้นะครับผมก็เคลียร์ประเทศอื่นมาแล้วนะครับผมนี่เลยตอนนี้ผมก็มาเจอด่านนี้นะด่านนี้แปลกตรงที่ว่ามีแต่จระเข้นะครับที่โผล่มานะ แต่ผมก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมนี่เลยนะด่านต่อไปด่านอิตาเอ้ยไม่ใช่อิตาลีสิด่านฝรั่งเศสนะครับผมเราจะมาหาคนบ่องชู้กันนะครับผมผมก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะครับผม ด่านต่อไปด่านเยอรมนีนะครับผมผมก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะด่านต่อไปนะครับเดนมาร์กด่านนี้มีตัวใหม่มานะตัวนี้มันโคตรแท้งเลยนะมันเป็นสายแท้งเลยนะไอตัวนี้นะมันคือช้างก้านกล้วยนะครับผมไอตัวนี้มันโคตรโหดเลยนะ ไม่ว่าผมจะใช้อะไรไปนะโอ้โหเลือดมันเยอะมากนะผมแล้วมันก็ตบแรงมากเลยนะไอตัวนี้เนี่ยมันโคตรโหดเลยนี่ถ้ามันโผล่มาห้าตัวรวดเดียวนี้ผมว่าผมตายนะตอนนี้นะครับผมผมก็เอาตัว Uber Super Rare มาใช้แล้วนะครับผมนี่เลยนี่เจ้า Uber Super Rare ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ชนะมาได้อย่างสบายๆนะครับผมนี่เลยชนะแล้วนี่เลยนะครับผมผมก็จะมาลองสุ่มเซตใหม่ดูนะนี่มันก็มีเซตใหม่มาแล้วนะครับผมผมก็ได้แมวว่ายน้ำมานะตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญในอนาคตนะด่านต่อไปนะครับผมนั่นก็คือด่านนอร์เวย์นะครับผมเราจะไปบุกเมืองนอร์เวย์กันนะครับด่านต่อไปนะครับผมนั่นก็คือด่านอังกฤษนะครับผมด่านอังกฤษก็มีช้างก้านกล้วยผมมาเหมือนเดิมนะแต่ถึงไงผมก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมนี่เลยนะครับผมด่านต่อไปนะเราจะไปบุกกรีนแลนด์กันนะครับผมตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงอเมริกาแล้วนะครับผมด่านนี้ก็จะมีตัวใหม่โผล่มานะครับผมนั่นก็คือกระต่ายนะครับผมแต่ถึงไงผมก็ชนะกระต่ายมาได้อย่างง่ายดายนะครับผม ด่านต่อไปนะครับผมด่านแคนาดานะครับผมก็ด่านนี้ผมก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันด่านต่อไปนะเราจะไปบุกนิวยอร์กกันนะตอนนี้เราก็ถึงอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยมาเป็นเทพีเสรีภาพเลยนะครับผมด่านนี้ผมก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมด่านนี้จิ๊บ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 เพราะว่าผมมีนี่เลยนี่ผมมีเจ้าตัวนี้นะที่พร้อมจะยิงพลังใส่เจ้าพวกนี้นะด่านต่อไปนะเมอร์วิลด้านะด่านนี้ก็จิ๊บจิ๊บเหมือนกันนะผมก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะนี่เลยมาที่เมอร์วิลด้ากันแล้วโอ้โหนี่มาเป็นรูปเครื่องบินรบตกเลยนะด่านนี้ผมก็มาเจอจิงโจ้นะครับผมจิงโจ้นักมวยนะแต่ผมก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมจิงโจ้ก็น่าจะเจอตั้งนานแล้วนะด่านต่อไปนะก็คือด่านจาเมกานะด่านต่อไปนะครับผมด่านโคลัมเบียนะด่านต่อไปนะครับบราซิลนะครับด่านบราซิลนะครับผมก็จะมีมอทราโผล่มานะครับผมโอ้โหนี่นะมาเป็นมอทราเลยนะครับผมนี่เลยแต่ถึงไงผมก็ชนะด่านบราซิลมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมด่านต่อไปนะครับผมด่านอาร์เจนตินานะครับผม ด่านต่อไปนะครับผมด่านมาชูปิชูนะครับผมด่านต่อไปนะครับผมด่านเกาะอีสเตอร์นะครับผมด่านเกาะอีสเตอร์นะครับผมก็มีสัตว์ตัวใหม่โผล่มานะครับผมนั่นก็คือแรดกับกระรอกนะครับผม นี่เลยนะผมก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมอ้อผมอาจจะพูดผิดก็ได้นะครับผมผมอาจจะเจอแรดกับไอ้เจ้ากระรอกนะครับผมอาจจะเจอตั้งแต่ด่านก่อนแล้วก็เป็นได้นะผมจำไม่ได้แล้ว โอเคนะตอนนี้เราก็อยู่กันในด่านเม็กซิโกนะผมก็ชนะด่านเม็กซิโกมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมด่านต่อไปนะครับผมด่านนาซานะครับผมนี่เลยตอนนี้เราก็อาจจะได้ไปดาวอังคารแล้วนะครับผมด่านนาซานะครับผมนี่เลยก็ มีสัตว์ทุกตัวนะออกมาเลยนะครับผมนี่เลยออกมานะครับผม แต่ถึงยังไงนะครับผมผมก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมนี่เลยชนะแล้ว ด่านต่อไปนะครับผมด่านลาสเวกัสนะครับผมนี่เลย ตอนนี้เราก็มาถึงลาสเวกัสแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวด่านนี้นะผมก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะครับผม ด่านต่อไปนะครับผมด่านฮอลลีวูดนะครับผมนี่เลย เรามาถึงด่านฮอลลีวูดกันแล้วนะครับผม ด่านฮอลลีวูดนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ไม่มีอาตัวใหม่ผมมามากนะครับผมผมก็ชนะไปได้อย่างสบายๆนะครับ ด่านต่อไปนะครับผมด่าน阿拉สกานะครับผมนี่เลย ตอนนี้เราก็มาถึง阿拉สกากันแล้วนะ นี่ด่านนี้นะครับผมผมก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะโอ้โหนี่นะป้อมของศัตรูนะครับผมมาเป็นกวางมูสเลยนะครับผม แล้วนี่โอ้โหทำไมกระรอกมันมีโคตรเยอะเลยวะเนี่ย วิธีการชนะด่านนี้นะ ผมก็เอาไอ้เจ้าระบบสุริยะ solar system เข้ามาช่วยด้วยนะครับผม ด่านต่อไปนะครับผมด่านฮาวายนะครับผมนี่เลยเรามาถึงฮาวายกันแล้ว ด่านนี้นะครับผมผมก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมตอนนี้เราใกล้จะจบกันแล้ว ด่านต่อไปนะด่านดวงจันทร์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นด่านสุดท้ายของโลกหนึ่งแล้วนะครับผมนี่เลยเดี๋ยวเราจะไปลุยกันในด่านดวงจันทร์กันเลยนะครับผมไปกัน let's go เรามาถึงด่านดวงจันทร์กันแล้วนะครับผมด่านดวงจันทร์นี้ผมก็จะลงเงินไปให้มากที่สุดนะครับผมนี่เลยเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวผมก็จะเอาไอ้ไอ้เจ้าเงินอันนี้นะเงินปลากระป๋องของผมนะ ในการไปใช้ฟ้าผ่าในการจัดการไอ้หัวลอยได้นี่นะครับผมไอ้หัวลอยได้นี่นะมันเป็นอุปสรรคกับผมมาก นี่เลยนะครับผมผมก็ชนะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผมแมวของกรงแมวของผมนะก็ยึดครองโลกหนึ่งมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย